มีเพื่อนๆถามกันมาเยอะมากเลยนะครับว่าวิธีอัพ Firmware ของ dLive ตระกูล ดี เอ็ม หรือ ซี ดี เอ็ม ต่างๆเนี่ยอัพผ่าน Director ได้ไหม หรืออัพ Firmware โดยที่ไม่ใช้ Surface ได้ไหม ผมมีวิธีการทำมาอยู่ครับ วันนี้ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Sonos Libra ครับ วันนี้เราอยู่กับ Allen and Heath dLive นะครับ ดี เอ็ม สี่สิบแปด กับคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องลงโปรแกรม Director ไว้แล้ว Director ตัวนี้เป็น Firmware ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ครับ ตอนนี้มี Firmware ใหม่ออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพ Firmware ผ่าน Director กันดูว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องออกจากโปรแกรมก่อน ออกโปรแกรมแล้วเราก็ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่เว็บไซต์ Allen นะครับ อของผมก็จะมีไว้อยู่แล้ว รอสักครู่ แล้วก็ไปที่ dLive ไปที่ dLive นะครับ dLive ตัวไหนก็ได้นะครับ C card หรือ S card ก็ได้หมดนะครับ แล้วก็ไปที่ซอฟต์แวร์ครับ Firmware ล่าสุดเป็น หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดที่ dLive Director Software นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีมาให้เลือก Windows สิบเอ็ด ก็ยังไม่ได้ support ตอนนี้ dLive Director หนึ่งจุดเก้าสาม for Mac นะครับ เครื่องผมเป็น Mac หรือถ้าเครื่องของเพื่อนๆเป็น Windows ก็โหลด Windows กันนะครับ โหลดเลยครับ แต่ผมได้โหลดออกมาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตัดเป็น Wi-Fi ตัวที่เราเชื่อมต่อกับ Mixrack นะครับ แล้วก็ไปที่ที่โหลดเก็บไว้แล้ว dLive หนึ่งจุดเก้าสาม Director สำหรับ Mac กับ Windows ผมมีนะครับ ถ้าเกิดเจอผมข้างนอกก็ขอได้นะครับ พอโหลดมาแล้วก็ทำการลง Director นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ Agree นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็เปิด ก็สั่งให้ Open ก็เลือกรุ่นปกตินะครับ รุ่นเดิมของผมเป็น ดี เอ็ม สี่สิบแปด Mixer เป็น เอส ห้าพัน นะครับ ผมก็โอเค อันนี้เป็น Director หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับ แต่ Mixrack มันยังเป็น หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง อยู่นะครับ ก็คือต้องไปเชื่อมต่อที่ System ก่อนนะครับ System แล้วมีจะมันจะมีฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ครับ Unit Update นะครับ คือต้องเป็น Firmware ที่ขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปแล้วนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ ถ้าถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด นี่ต้องผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเลือกตัว Mixrack ก่อนว่ามันเจอไหม มันเจอนะครับ เจอเป็น dLive Mixrack ก็เชื่อมไป แล้วก็ทำการ Connect Unit ครับ อ่าพอ Connect ติดแล้วมันก็จะขึ้นลูกศรตามนี้นะครับ ฟังก์ชัน แล้วก็จะมีขึ้นให้อัปเดตหรือ Cancel Update นะครับ เวอร์ชันเก่า เก้าสิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่ เก้าสิบสาม นะครับ หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตได้เลยครับ ง่ายๆครับ ถ้าเกิดเป็นแบบเอาผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็จะต้องไปโหลด Firmware โหลด Director มาสองอย่าง แล้วก็ต้องอัพก่อน แล้วค่อยเปิด Director เชื่อมหากัน แต่ Firmware หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปเนี่ย อัพผ่าน Director ได้เลยครับ อ่าพออัพเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่าให้ reboot ก็กดโอเคครับ แล้วก็เครื่องจะทำการ reboot ที่ตัว Mix Rack นะครับหนึ่งครั้ง ก็ reboot complete แล้วก็กดโอเคครับ อ่าแล้วเราก็มาที่ออนไลน์ครับ แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยครับ เชื่อมต่อก็ปกตินะครับ ก็กดเข้าแอดมินก็ตอนนี้ก็กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ Connect ที่ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดหนึ่ง จุดเจ็ดศูนย์ ก็คือเป็น ไอ พี มาตรฐานของ Mix Rack ของ Allen and Heath นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆเปลี่ยน ไอ พี แล้วจำ ไอ พี ให้ให้แม่นนะครับ จะรอสักครู่หนึ่งกำลังวิ่งอยู่ครับโอเคมาใช้งานได้แล้วนะครับ ปกติแล้วเดี๋ยวเราทดสอบดูนะครับเราเช็คที่ Channel หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คปล่อย Phantom ดูว่าไฟติดไหมเดี๋ยวมันจะมีไฟติดขึ้นมานะครับปึ๊บลอง Channel ที่สองดูครับอ่าโอเคติดเดี๋ยวลองปิดอีกทีหนึ่งครับโอเคนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ ลองไปทำกันดูครับ วันนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ หากชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ได้ทาง Sonos Libra YouTube Channel และติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ทาง Facebook Sonos Libra สอบถามหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ทาง ไลน์ แอท Sonos Libra ครับ